งาน
อะไรอีกอันหนึ่งเลย
เขาแถมกระบอกเปล่ามา
อ๋อ
จะบอกว่าจะบอกเปล่าไป
โอ้โหอันนี้มันเท่เงี้ย
ใช่ นี่แต่ที่ขายต้องการ
แล้วโอ้
นะ มาละ
ย
จ้าดา นี่แหละที่ขายต้องการ
เฮ้ย
ตั้งอย่างนี้นะแม่อาดา
คุณลุงเดี๋ยว
กาแฟครับ
คุณ
ขอสังเกตการณ์พี่ไข่
ลุงคุณตา
ได้
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีครับจีน้อย
โอ้ได้แว่นตาใหม่สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมนะ มันต้องอย่างนี้นะแม่นะ
เท่กันไม่มีเลย
จ้าครับมันต้องสุดยอดอ่ะ
สุดยอด
จ้า
สุดยอด
อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะ
อ่า
แต่มาใกล้ๆนะนะมา เอาอีกรอบ
เดี๋ยวค่อย เอายี่ห้อเดียวกันเดี๋ยวค่อยเอา อันไหนอ่ะ
มานะครับ
มันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ไหมนิด
ไข่พร้อมแล้ว
เนี่ยเหรออันนี้ใช่ไหมอันใหญ่
จ้ะอันนั้นแหละ จ้ะนั่นแหละ
จ้า
ครับผม อันนี้ให้แม่นิดอันนี้ไข่จะถวาย
เออเอา
ไม่ได้
ให้นะครับ
แม่ไม่ได้มีขนมมีอะไรเลยเหรอ
ไหน
ขนมเราวางไว้ไม่ได้มา
มัน ไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้เอามา
อ๋อ
ไม่เป็นไรแว่นตาก็รู้แล้ว
มีพานอันเล็กไหมคะวางตาครุฑให้พี่ไข่
แต่มาแบนดาคุยกันก่อนเรา
ได้
จะ
เดี๋ยว
ถาม
แม่ถวายแม่
ฮะให้หนูพูดเลยใช่ไหม
ถามอะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เบอร์หนึ่งก่อน
แม่แม่เดี๋ยวค่อยเข้ามา
ตามเบอร์ก่อน แม่ถวายก่อนเลยเดี๋ยวค่อยใช่ใช่
ให้เบอร์หนึ่งก่อนอันนั้นให้แม่ถวายก่อนไม่เป็นไรซ้อมให้แล้ว
จ้าจ้าไม่เป็นไร
แม่ทำนอง
อ่ะแม่เชิญเข้ามา
แม่ทำนองเข้ามาค่ะแม่ทำนองจงรักค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายมีอะไรเหรอ
คำถามเรื่อง การเงินค่ะที่ลงทุนไปจะได้คืนไหม
ลงทุนอะไรอ่ะ
ลงทุนกับธุรกิจหลายอย่างค่ะ
เช่นอะไรล่ะคุณยาย
พูดไม่ถูกกันนะ
ธุรกิจอะไรบ้างคะ
เลี้ยงคิด
ฮะ
เหรียญของคริปโต
อ๋อคริปโตเคอเรนซีเงิ
ลงทุนหุ้นเหรอ
นเข้ารหัส
มันเข้ารหัส
เงินดิจิตอลอะค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใส่เลย
ลงทุนไปแล้วเหรอ
จ้ะซื้อไปเท่าไหร่
จ้าลงทุน หลายหมื่นอยู่ค่ะ
เออค่ะ ไม่เป็นไรขออันใหญ่ให้แม่ ใส่ อ๋อได้แล้วได้แล้วขอโทษ
ทำไมไปลงทุนไปเยอะจัง
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ
อยากได้เงินมาใช้จ่ายค่ะ
แต่ดวงยายไม่ได้ไปทางนั้นน่ะสิ
ค่ะ
ตอนนี้ขอแค่ได้คืนใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้ได้คืนเหรอ
ใช่ค่ะ
จ้า
คิดว่ามันง่ายอย่างนั้นเหรอ มันไม่ได้เฉกปุ๊บแล้วลอยมาปั๊บนะมันไปแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีแต่อากาศอ่ะมันมีแค่รหัสให้เราสองตัว
ใช่ มันมีแค่ตัวเลขแล้วว่างเปล่าแล้วคว้าไม่ได้ด้วยซื้อแกงก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่ ซื้อกับใครก็เราจะไม่รู้ตัวเขา
อ๋อเนี่ยมีคนถูกแบบนี้เยอะเลยตอนนี้นั่งกุมขมับหลายคนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ มันเล่นยาก
ไข่แดงโซดาค่ะ
ไม่น่าเลย อะไรเหรอ
แดงโซดา
ได้แม่ได้ได้
จ้าเดี๋ยวเป็นยางๆไป
คุณยาย
ค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจออกหัก
โอ้ย ทำไมพูดอย่างนั้นนะวางเลยนะ
อ้าวพูดเรื่องจริงเนี่ยจะโกหกทำไมครับ
ไข่พูดเรื่องจริง
นะ
แล้วทำไมก่อนทำไม่มาถามก่อนเล่า
อ่า
ตามือตามัวอย่าได้เกินขนาด
ค่ะ
รู้สึกว่านี้มันพิเศษมากเลยมาก มันมีเรืองแสงด้วยนะใช่
สุดยอดเลยใช่ไหม เหรอ
ไอ้นิด ไอ้นิด ขอปากกา
มันเรืองแสงนะ
เท่มากเลยอ่ะ
ทำตาให้สว่างมากเลยอ่ะ คุณยายเต็มตัวออกหัก
มีแต่ถลำเข้าไปเลย
สุดแล้วแต่คุณยายแต่ถ้ามีก็ลงทุนไปเลย
โอ้แล้วยังจะทันหลำอีกเหรอ
เออยังแต่ถลำ
อ่า มันยากมันไม่ค่ะมันแค่เราซื้อวันนั้นแล้วก็จบ
แต่นี่มันเป็นกลลวงมาหลอกให้พวกเราลุ่มหลง
ปกติ มันก็คือมันใช้
ค่ะ
เรามีกิเลสเราอยากได้เราคิดว่ามันจะง่ายมันใครไม่เห็นง่ายเห็นแต่ตัวเลขวิ่งตลอดเลย
ค่ะ
ไม่หยุดนิ่งนะครับและไม่ใช่แต่คุณยายเป็นหลายคนนะด้วย
ค่ะ
มันคืออากาศธาตุเลยอะ
ไปบอกลูกบอกหลานกูโดนหลอกแล้วพวกมึงอย่าโดนเหมือนกูหรือว่าลูกก็กระหน่ำเหมือนกัน
ลูกก็เล่นเหมือนกันไหมยาย
ไม่เล่นแต่สนับสนุนเขาอยู่
จ้ะ อ๋อสนับสนุนเขาด้วย
มันก็นั่นแหละ
อ๋อลูกไม่เล่นแต่แม่สนับสนุน
แต่เขาไม่เอาด้วยนะ
แว่นนี้มันดีจังเลย
ส่วนใหญ่มันต้องเป็นคนที่มีความรู้มากเลยนะ
เท่ใช่ไหมใครเป็นไฟ
ไม่
ถึงโตอ่ะ
มันมีแสงอ่ะ
เหรอ
ใช่
แม่ไปรู้มาจากไหนอะแม่
มันมี
ไม่
มีแสงไง
แส
แต่จากเพื่อน
งขยับได้ด้วย
เป็นไฟก็มีนะพี่ไข่
เป็นไฟเหรอเป็นไฟก็กินนะแม่ เนี่ยอย่างนี้กินได้ อย่างนั้นกินไม่ได้โดนหลอก
คุณยายงง
โดนหลอกง่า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 โดนหลอก
ไปข้อสองเลยไหมเรื่องขอทำโฉนดที่ดิน
ค่ะนี่ก็ข้อสองค่ะอยากทำโฉนดไว้
ข้อสองเหมือนข้อสอบเลยนะ
ค่ะ อ่า นี่ตรงนี้นี่ ถูกสอบมากเลย
คุณยายจะทำโฉนดเหรอครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่คะ
เป็นสคหนึ่ง
สคหนึ่งขั้นต่อไปคือโฉนดตราคุดใช่ไหม
โกโก้ชีน้อยโกโก้ชีน้อย
อะไรอ่ะ ชิ้นน้อยเหรอครับตั้งตัวนี้นะแม่มือไม่ว่างตอนยานน่ะ นะมาม่าไม่ตั้งตอนนี้นะ
อ่ะก็พี่ไข่บอกให้แม่ตั้ง
ครับ
พี่ไก่ชอบเถียงพี่ไก่พูดอะไรก็ตามนั้นสิ
เดี๋ยวกันนะเอาโฉนดแล้วกี่ไร่ครับ
24
อยู่ที่ไหน
ที่อุบลค่ะ
ที่ไร่หรือที่สวนที่บ้านหรือที่นอน
ที่นาเป็นที่นาค่ะ
เป็นที่นา จอโฉนดทำเรื่องแล้วเหรอ
ทำหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
เหตุเพราะ
เป็นที่นาตั้งแต่เก่าก่อนหรือว่าอะไร
ค่ะ
เห็นเจ้าของที่ถือทั้งขวานถือทั้งเลื่อยไว้ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ทำบุญให้เขาสิทำบุญมากหรือเปล่ามาบวชให้เขาสิ
บรรพบุรุษ
ค่ะ
ไม่ได้หรอก ข้าวกูก็ไม่ได้กินนากูก็เอาไปที่ของกูก็เอาข้าวก็ไม่ให้กูกินบาตรก็ไม่ใส่กินแต่พวกมึง เชื่อ มาให้มึงได้หรอกเขาบอกอย่างเงี้ย
นี่คือถ้อยคำของเจ้าที่นะแม่นะ
มาชื่อกรรมกับปูแล้วบวชได้ เดี๋ยวขายได้อ้าวจะขายไหมล่ะ
บวชได้ไหม
ไม่ขาย
เอาโฉนดไง
แต่ออกโฉนด
ขายแต่เขาออกโฉนด
พร้อมขายก็ได้นะถ้าบวชให้อ่ะ
ค่ะ 4 ครั้งแล้วที่ไปทำตรงนี้ไม่ได้ผล
ก็แม่มาบวช
ก็นี่ไงเขาถือทั้งขวานอยู่น่ะ
ค่ะ
ทั้งขวานทั้งเลื่อยน่ะ
แม่บวชได้ไหม บวชได้ไหมจะได้สำเร็จ
เออ
ได้ใครพูดกัน
ยังไม่ได้เพราะว่ายังมีภาระอยู่ค่ะ
อ่ะก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องออกโฉนดอยู่ต่อไป
ไม่แค่ทำบุญแต่ยังไม่บวชนี่คือทำบุญ
ตำรวจ
ต้องบวชค่ะ
ครับ บุญบวชถึงจะสะดวก
ค่ะ
ครับ มาบวชให้บรรพบุรุษนะ
ค่ะ
เจ้าของที่เขาจะได้ให้เราได้โล่งทุกอย่างนะคะคุณยาย
ค่ะ
ครับถ้าคุณยายบวชนี่นะเผลอๆไอ้เงินมันไหลไปไหลมาอาจจะมีทางนะขายว่านะ
ค่ะ
หลอกคนแก่เข้าวัดดีกว่ากู แน่
<laughs> ถ้ามาบวชได้กี่วันคะ
แต่ไม่รู้ครับคุณยายต้องไปหาปู่นะ ให้ปู่คุยกับเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษดู
ค่ะ
ว่าเขาจะช่วยยังไงได้นะครับ
มาสื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณยายรู้จักคำว่าสื่อกรรมไหม
ค่ะก็รู้อยู่แต่ยังค่ะ
เล่นไอ้ชลัดชลัดได้นี่มันต้องรู้นะเรื่องสื่อกรรมนะพี่หญิง พวกเรายังไม่รู้เลยชลัดเป็นยังไงนะ
อืม
ต้องมาสื่อนะครับและบวชให้บรรพบุรุษนะ แล้วมันจะมีช่องทางนะครับตอนนี้ท่านอยากขอข้าวกินขอเสื้อผ้าใส่บ้างแต่คุณยายไม่เคยทำให้บรรพบุรุษเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยอมรับ
ครับ
ยอมรับ
นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
เนี่ยแว่นวิเศษมันดีมากเลยอ่ะ
ยอมรับแบบแมนแมน แว่นวิเศษแว่นอีกแล้ว
ค่ะ
มันขยับตามไข่อ่ะมีแสงด้วยนะมาเน็ต
ถ้ามาบวช
แบ่งกันใส่ได้ไหม
ไม่
จ้ะแม่จะถามอะไรคะ
พี่ไข่คะถ้ามาบวชหรือว่ามาสื่อนี้เงินที่ลงทุนไปนี้
ครับ
ต้องทำก่อน
อาจจะได้คืนไหม
มานี่มาเรื่องอันนี้
ไม่แบบว่ามาสองอย่างค่ะ
ทีละอย่างที่ อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้อย่าไปหวังแบบนั้นแต่ให้ตั้งใจทำอันนี้ก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทำดีนะอาจจะมีเลขท้ายไง
ค่ะค่ะค่ะ
ความหมายคือแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
คนลวงหลอกให้เข้าวัด
ค่ะ
อย่าเพิ่งเผยสิพี่ไข่เดี๋ยว
ได้ได้ได้
ฮะ
ยายไม่มา
ได้เชื่อ
อ๋อเรายายเชื่อใช่ไหม
ได้
เราช่วยอยู่
แต่เรื่องทีน
แม่ออกไปทางโน้นค่ะเวียนทางโน้น
อ๋ออ๋อเหรอ
กลับไปทางโน้น
แม่
ได้คุณ
อยู่สอง
แม่หวานเข้าทางให้แม่หวานเข้าแป๊บหนึ่ง
เอาแม่หวานเข้ามางั้นน่ะแม่หวานคิดถึงพี่ไข่
อย่าชนยายหวานนะยิ่งมีแรงน้อยอยู่ ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวเข้ามา ค่อยย่างเข้ามา ทีละนิดทีละน้อย ค่อย เรียบร้อย นั่งลงครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับยายหวาน
แกะไว้แล้ว
ยายหวานดาวาได้เหรอ
ตามสเต็ป
ครับแล้วใครเอาดอกไม้ถวายให้แล้วเอามาทำมาบาตองเนี่ย ต่อคืนของยายหวานไปจ้ะ หน้าคอนบ้านในต่อไปแล้วใครถวายให้นะครับ
ครับ
ไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็ไหว้ปู่ด้วย
ครับ
เห็นไหมได้สองสเต็ปเลยยายหวานเอาอะไรเหรอ
ขอพลังขอพลังเจ้าค่ะ
ขอพลัง
ไม่มีแรง
ขอพลัง
อ้าวยืดแล้วป่ะเอายืดแล้วอ้าวยืดแล้วอ้าว
ไม่เช็ดให้ด้วยเช็ดไม่
แม่นิด
กำลังหาอยู่เอานิ่มๆไหมล่ะ
ตรงอ่ะ
ไม่มีกาแฟแบ่งยายหวานมั่งเหรอ
เหรอ
มีแก้วไหมแล้วใครจะอธิษฐานจิตให้ยายหวาน ให้หมดเสียดายไงยายหวาน เพิ่งกินเองอ่ะ
ไอ้นัชชา
ให้ทั้งหมดไม่ได้นะ แก้วอะไรก็ได้เอามาแบ่งยายหวานนะ
เออไม่นิด มีชาเขียวอยู่ในตู้เย็น2 ขวด คุณแม่คนนั้นก็มาฝากให้พี่ไข่ไว้ตั้งแต่วันจันทร์
เขากินไปแล้ว
2 ขวดนะ
ถ้าขายให้คนอื่นไปแล้ว
วางไว้เลย
เอาพี่ไข่อ่ะ
เงามันจะร้อนดีมากนิด
ทำไมเอาน้ำออกก่อนเอาน้ำแข็งออกก่อน
ครับ
ไม่นิดเท
ต้องแบ่งก่อนนะไม่ได้หวงนะยายหวานแต่ว่าเราต้องแบ่งกันก่อนนะ จะต้องแบ่งยายหวานก่อนนะ แบ่งกันนะครับ ให้ยายหวานมีแรงมีพละกำลัง อยู่สร้างบุญทำไมของยายหวานมันเยอะกว่าของขายอ่ะ
ไข่ก็เอาแก้วใหญ่เต็มให้อันนั้นให้ยายหวานไป
ไม่ได้เราตั้งใจอันนี้แล้วไง
อ๋อ
อาศัยหลอดให้ยายหวาน ไม่เป็นไร
เอานั่นอยู่ไหน
เราต้องแบ่งกันนะ ให้ยายหวานมีพลังนะครับ
กินด้วยได้ไหมยายหวาน
ไม่ได้ไม่นี่อย่าไปยุ่งของยายหวานนะ ของยายหวานคนเดียวยายหวานอย่าไปแบ่งใครนะ
อ้าว กินให้หมดนะ
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาพี่ไข่ยังไม่ได้เอาครับครับครับ
ใช่ จะได้อธิษฐานให้ก่อน ขอพลังจักรวาลนะครับ กาแฟแก้วเนี้ยใครขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้ยายหวานมีพลังจะเอากี่วัน
อะไร
พูดเร็วๆเอากี่วัน
ตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดไปแล้วไม่ตายอยู่คนเดียวนะ
อ้าวแล้ววันนั้นไปขอปู่ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เร็วๆ มีกำหนด ไม่ถึงปีให้อาทิตย์เดียวเดี๋ยวค่อยมาใหม่
อ๋อ
อ้าวพลังมันมีเสื่อมนะจะมาคงกระพันได้ไงเดี๋ยวแม่ก็ขอไข่หมดได้ดิ
อาทิตย์ต่ออาทิตย์
คงกระพันนะใครอยู่คงกระพันนะ
ยายหวานอาทิตย์ต่ออาทิตย์มาต่อวีซ่า
ใช่ ให้อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะเดี๋ยวมาต่อวีซ่า
ได้
วีซ่าเดี๋ยวแม่วีซ่ามันต้องข้ามประเทศนะ
วีซ่าชีวิต
อ๋อวีซ่าชีวิตปู่ครับใครขอให้ยาหวานหน่อยนะสงสารแกนะปู่นะ ให้แกอยู่สร้างบุญไปเรื่อยๆก่อนให้แกมีพละกำลังแรงเดินจงกรมได้ก็ทำสมาธินะครับสาธุให้ยาหวานนะ
สาธุ
สาธุครับ ให้รางวัลสำหรับคนดี มีแรงเลย ทีนี้ละตา
พี่ใครครับแม่เก็บสุดามาฝากครับ
เดี๋ยวไหนล่ะ
ไปเร็ว
เขาขี้อายเหรอ
อืมใช่เขาชอบแอบ
เขาแพ้คนเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นทุกทีนะมันไม่กล้าหาใครเขาแพ้คนเหรอเขาบอก เขาแพ้ความเหรอ
แม่หวานเสร็จแล้วเนาะ
เอาอะไรอีก
เสร็จแล้วใช่ป่ะคุณแม่ณัฐนี
ครับ แต่หวานกินคนเดียวนะ
เข้ามาเลยค่ะ
กินให้หมดนะค่อยๆกินนะ
หลีกเส้นทางแม่หวานเอา
ไม่เป็นไร
มาเอากาแฟไหม
เดี๋ยวมีแรงทีนี้ละคืนนี้ไม่หลับแล้วทำไงว่ายายแหวง ยายแหวงอยู่กับยายหวาน
มัดทูบลายมัดเราวันนี้
มาเลยครับ
คุณแม่ณัฐนีบุตรีวงศ์อยากถามว่าจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือไม่เจ้าค่ะ
ได้วันไหนอะ
กำลังทำเรื่องอยู่ค่ะยังไม่
ไปประเทศอะไรครับ
เยอรมัน
ไปทำอะไรอะ
ไปอยู่กับแฟนเขาเป็นคนดีไง
เคยไปหรือยัง
ยังค่ะ
ไม่อยากไปเหรอ
อยากไปค่ะ
คุณแม่ใครถามหน่อยแม่มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
เด็กแท้งเด็ก
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
หลุด
ไม่มี
แนะนำ
แนะนำไหม
ไม่
แต่มันเห็นอ่ะมีเด็กอ่ะ
กุมารนะมีเปล่า
หรือว่าทานยาขับเลือดยาฟอกเลือด
ไม่ เคย
ไม่มี
แต่ว่า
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 เนื้อ
ก็ไม่เคย
ดีๆ
ไม่มีค่ะ
ไม่เคย
แต่มันมีเด็กอะตามมาน่ะ
มีเลี้ยงกุมารไหมคะ
แม่ต้องแก้ตรงนี้ก่อนแล้วถึงจะไปได้อ่ะ
ไม่
มีน้องมีอะไรในครอบครัวที่ตายเร็วไหม
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
อ๋อถ้าจะมีก็คือแม่เคยมีน้อง
อ๋อ
แม่เคยแท้ง
นั่นแหละเขามาขอบุญมีเด็กตามมาน่ะ
ค่ะ
แม่เคยแท้ง
เขามาขอบุญค่ะ
แต่แม่ดูหรือเปล่าครับ
แม่อยู่
ชวนแม่มาทำให้น้องดิเราจะได้ไม่ติดขัดอ่ะ อยู่ที่ไหนครับ
แม่อยู่ที่อุบล
ชวนแม่มาสิมาทำบุญให้น้องนะ แล้วมันจะได้ติดขัดจะได้ไปแบบไม่ต้องมีปัญหาล่ะ
ค่ะ
ครับ มีไปได้ไหมไปได้แต่ต้องแก้เรื่องน้องก่อนน่ะ
แม่เคยมีน้องคนสุดท้องแม่เคยเอาออก
ได้ ถ้ามันเห็นแบบนั้นนะถึงถามนะ
ค่ะ
ครับ มีเรื่องเดียวเรื่องนี้ต้องแก้ก่อน ชวนแม่มาด้วยนี่จะได้บุญส่วนน้องไปเกิดนะครับ อย่างน้อยก็แค่คนเดียวเหรอ
ค่ะ
จะ15 วันเอง เราก็มาบวชให้น้องด้วย15 วัน เราจะได้บุญ
เอายายมาด้วย
มัน
เอายายมาด้วย
ยังไม่สะดวก
แล้วแต่ไม่สะดวกก็รอต่อไป
คือแม่ น่ะสะดวกยายน่ะสะดวกแต่ว่าไม่สอง
แต่เราก็ต้องทำบุญด้วยไง อย่างน้อยไม่ถึง15 วัน6 วัน 7 วันก็ได้
อ๋อ
เอาบุญให้ตัวเองได้ตอนนี้บุญมันน้อย ไม่มีกำลังที่จะไปถึงมันนอก
อืม
ครับ
ค่ะค่ะก็ดี
ลองไปคุยดูนะ ถ้าไม่อยากติดขัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วหนี้สินที่เรื่องหนี้สินที่มันจะคลี่คลาย
ไม่บอกหรอกมาบวชก่อน
โอ้ย
ก็ถ้ามันบวชแล้วมันจะโล่งไง
ค่ะ
มันจะเห็นมากกว่านั้นอีก
มันจะเปิด
ถ้าบวช6-7 วันอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ แต่แม่ต้อง 15 วันครับ
แต่แม่ 15 วันอ๋อค่ะค่ะ
ครับ ให้ตัวเองมีพลังมีบุญนะ
ค่ะ
พี่ไข่มะขามนะคะ
ครับ มะขามกินกับกาแฟเหรอแม่นี่
โอ้ยมัน
เขากินนั่นนะ
เอา
กินกับกาแฟเขาต้อง
ผักขมอบชีสพิซซ่า ลองสิมันอร่อยเนี่ย
ไม่ใช่
จะขนมปังเหรอ
ไม่ใช่ครับอะไรกินกับกาแฟอร่อยอร่อยนะควาช่องน่ะ
นี่เอแคร์เอแคร์เอแคร์ พอซองมันนี้ซีไม่ซีไปมันนี้ไม่ได้ไปพี่ซีลืมซื้อมา
พี่ชีเริ่มควาช่องเหรอไม่เป็นไร
ไม่ลืมหรอกพี่ไข่แต่ว่ามัน
ต้องให้ยายลองก่อน
ครับ
ไม่ work
ค่ะ
ครับ แบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วมันจะดีครับ
แม่วิภาวานีมูลมาค่ะ
สาธุครับ
เรื่องเด็กที่แก้กรรมมีคำถาม
เอานี่มา ขนมปัง
แอแค่นะ
อยู่สอง มีคำถามสองเรื่องค่ะเรื่องแรกคือเรื่องเด็กที่แก้กรรม
แต่ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ค่ะแม่
พร้อมแล้วเหรอครับ
ครบแล้วจ้ะ
ส่งไปเมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้
ส่งเมื่อเช้าน้องชื่ออะไร
กุ้งนาง
กุ้งนางหนึ่งคนเหรอ
จ้ะ
อ๋อ กลายเป็นนางฟ้าแล้ว
สาธุ
เห็นใส่ชุดสีฟ้าเลย
โอ้โห
ครับถือไม้กายสิทธิ์ด้วย
ว้าว
ครับ
อืม ดีใจ
อีกเรื่องหนึ่งคือที่ดิน
ที่ดินจ้ะ
ที่ไหนครับ
พ่อเขาอยากขายพี่ชัยดูให้หน่อย
พ่ออยากขายเหรอ
ชวนพ่อขายนี่แหละค่ะ
ชวนพ่อขาย
ใช่พ่อก็โอเค
ใครเห็นอะไรวับวับอ่ะ
อุ้ยอะไรเนาะไว้แวบมา
เปล่า
เนอะ
นึกว่าใครจะมาคว้าง จะได้
เป็นที่เปล่าเหรอครับ
ที่นา
ที่นากี่ไร่
15 ไร่แต่ขายไม่หมดก็ได้จ้ะ
15ไร่ จะขายเท่าไหร่อ่ะ
600,000
600,000อยู่จังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นจ้ะ
ขอนแก่นนะ เป็นที่นาขาย600,000
ไร่ละ600,000
อ๋อไร่ละ
ไร่ละ600,000นะ
อ๋อ
อันนี้กี่ไร่
เขาขายเขาขายต่อ
ขายนึกว่า 15ไร่600,000
ไม่ค่ะ
จะรีบซื้อใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่ไข่ไปซื้อเลย
เปล่าครับเป็นเมงอะไรกำลังคิดว่ามันถูกหรือมันแพงทำไมมัน
อยู่ขอนแก่นเหรอคะ
ไร่ละ 600,000
ใช่
15ไร่เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไร่ละ600,000 10 ไร่ก็6 ล้าน
เก้า เก้าล้าน
9 ล้าน
9 ล้านเลย
ขายไม่หมดอะค่ะ แบ่งขายก็ได้ เผื่อคนซื้อไม่หมดหรอก15 ไร่อะ พี่พี่เปิดไหมคะพี่ไข่เขายอมให้ขายไหมมีอะไรขัดไหม
รอไข่
ตอนนี้มันกำลังเบลอๆอยู่ครับ
โอ
มองยังไม่เห็นอะไร
้
ยังเบลอๆกำลังส่องดูให้อยู่ เจ้าที่ครับ เขาอยากขายอ่ะ ถ้าเขาขายหรือเปล่า เอาบุญไหม โหตอบกลับมาเลย มึงยุ่งอะไร <laughs> ค่ะเขาไม่ได้ยุ่งเขามาถาม ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของมนุษย์ แล้วคนที่ไม่ใช่มนุษย์อะขัดขวางหรือเปล่าล่ะ เรื่องของกู ครับ
แรงซะด้วย
ใช่แรงมากนิด ที่ซื้อหรือที่มรดกครับเนี่ย
มรดกจ้ะ
โอ้ย
แรงเลย
เขาไม่ให้ขาย
ใช่
ขอขายให้หน่อย
แบ่งขาย
เขาบอกว่าขอแบ่งขายเธอได้ไหมเชือกเหงา
เสือก เอาบุญไหมพี่ไข่เอาบุญไหม
ไม่เอาไม่เอาเงียบๆ ขายไม่เสือกหรอกขายก็ถามดู แต่แม่เขาอยากขายเขาอยากได้เงินมาทำบุญ
ทำบ้านด้วย
ทำบ้านด้วยเขาบอกเรื่องของมึง
โอ้ย
ยากจังเลยอ่ะ
ให้พี่ไข่ช่วยหน่อย ลูกเขาแก่แล้วทำนาไม่ไหว
ทำไงดีอ่ะ ไม่เห็นใจหน่อยเหรอครับ
ขายครึ่งหนึ่ง
เขาบอกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะ
อืมเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง
เหลือไว้ครึ่งหนึ่ง
เอามาทำบ้านบ้านพังหมดแล้ว
แม่เป็นคนจังหวัดอะไร
ขอนแก่น
ไม่น่าแม่เคยทำบุญข้าวสากให้เขากินมั่งไหมอ่ะ
ทางโน้นเขาทำอยู่
ใครทางโน้นอ่ะ
อาเขามีลูกหลายคน10
แม่พูดถึงแม่
แม่ คนนี้อยู่แต่ทางเนี้ย
อ้าวแล้วนี่เป็นของใครขายล่ะ
ของพ่อ ของพ่อ
เขาบอกว่าบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินกูก็ไม่เคยได้กินได้มัน
อืม
มันขี้เหนียวกูก็จะเหนียวบ้างไอ้พวกเนรคุณ
อืม
ใครไม่รู้เรื่องนะ ใครแค่มาบอก
ก็แบบเขาได้กินจริงๆด้วย
เนรคุณ เอาไงอะทีเนี้ยโดนด่าก็โดนด่าแล้วอะ แล้วถ้าให้เขาให้ใหม่ได้ยิ่งกว่าเข้าฉากอีกเอาปะล่ะ บุญบวช60 วันไม่เอาเหรอ ยิ่งกว่าเข้าฉากอีกนะอย่าบอกให้เข้าฉากได้กินปีละครั้งเองนะ เขาบอกว่ามึงเอาทองมาแลกกูก็ไม่เอาหรอก
ปัวบุญปัวบุญ
ทองก็ไม่เอา อยากกินแต่ข้าวฉากมันก็เลยไปแล้วข้าวฉากอ่ะ ต้องรอปีหน้านู่นนะกว่าจะได้กินแล้วดูข้าวฉากอ่ะ เอาหน่อยไม่ได้เหรอครับบุญบวชเลยนะ บุญมหาฉาเลยนะ ใครจะบอกให้ ถ้าได้บุญแล้วอ่ะ จะได้ไปเกิดใหม่ แล้วเป็นคนหล่อกว่าเดิม ก็ใช่ ไง ก็จะหล่อกว่าเดิม เอาชุดหล่อหรือเปล่าล่ะ ก็ใช่เขาบอกแบ่งครึ่งก็ได้ไม่ต้องขายหมดหรอก ตกลงไหม เอาอะไรเข้ามาบอกนะเดี๋ยวเขาบวชให้60 วันละ ต้องตกลงนะแบ่งครึ่งนะอย่าไปขายหมดนะ
จ้ะ จ้ะ
ตกลงนะครับ
หาคนมาซื้อเลย
เขาบอกว่าเอาแว่นตาแบบนี้มาด้วย
โอ้โห
มึงหล่อดิ
ถามที่เอาเสื้อสูทไหม
เอา
ฮะ
นั่นแหละเอา
นี่คนเดียวเลย
รอเลย
ใช่สุดเอาแคนมาด้วยนะ
อ๋อ
แขน โอ้ยแขน
ใช่ใช่ชุดเป่าแคนหมอแคนง่าย
2,000
ตาด้านตาด้านตาด้านตาตาด้านตาด้านตาด้านตา
เอ้ยเอวสู้พี่ไข่ได้เปล่า
ตาด้านตา ใช่นั่นน่ะเขาดาวแบบนี้นะ
ให้ขายได้เลยนะ
เอาก็บวชก่อนสิ
อ่าอ่าดีดีดี
บวชก่อน
อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวเสียโอกาส
จ้าจ้า <laughs>
เมื่อไหร่จะมา
นะ
เมื่อไหร่จะมาบวชมาเร็วก็ได้เร็วอ่ะ
โอ้ต้อง มีวีซ่าก่อน
บวชได้หรือเปล่า
บวชได้แต่ต้องไปเมืองนอกก่อนเดือน
นั่น
อ้าวจบเลย
หนึ่ง
พลังจิตค่ะ
นึกว่าจะขายก่อน
ว้าแม่มาต่อรอง
จำได้ไปเลยไปเลยจบแล้วจบแล้ว เหนื่อยแทบตาย
เห็นไหม
ไม่ได้อะไรเลยมนุษย์ไม่เห็นค่าเลย
อ๋อต้องมาบวช60 วันก่อนใช่ไหม
ครับ
ครับ
จะไปไหนอ่ะวีซ่า
เมืองไซปรัส
ที่ไหนล่ะ
ประเทศอะไร
แถว
เลยตะวันออกกลางไปหน่อย
ไซปรัส
ยุโรปใต้
ไปทำอะไรเหรอครับ
เครื่องบินเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ ตุรกีอยู่แถวตุรกี
ไปทำงานเหรอ
ไซ ไปนวดไปนวดให้เขา
ไปนวด ไปแค่เดือนเดียวเหรอ่
ใช
ได้ไหมครับรอเขาก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
เขาจะได้ไปหาสูตรหล่อแว่นตาเท่ๆมาให้ไง ที่นู่นนะมีอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่เคยไป
เพิ่งจะเคยไปเหรอ
กำลังจะเดินเรื่องไปเขาชวนไป
เหนื่อย เขาเริ่มกอดอกแล้วนะจากเมื่อกี้ตันลั่นตันลั่นตันด้วยกัน
อืม
เริ่มกอดอกแล้ว
มัน ต้องเดือนหน้านี้แล้วเขา จำกัดให้ไปเดือนหน้า
ป่ะ เขาก็ไม่อยากคุยแล้วนะ
กลับมาค่อยมาใหม่
เหนื่อยแล้วนะ
กลับมาถามใหม่ ใช่กลับมาค่อยมาถามใหม่
ใช่ครับเขาไม่อยากคุยแล้วนะ ใครก็ทำที่สุดแล้วอ่ะ ขอให้ใครช่วยใครก็ช่วยเต็มที่แล้ว
ถามว่า ถามว่าให้หลานบวชแทนได้ไหมที่ขอนแก่น บวชพระให้เลยเขาบวชพระอยู่แล้ว
ไม่เหมือนกันครับ
อืม
คนนี้เป็นคนถาม
ใช่
คนนี้เป็นคนตกลง
อืม จ้ะ
ถามให้เราเอง
จะมาให้คนอื่นมารับมาไม่ใช่
หลานเขาด้วยหลานเขาด้วย
จะเป็นหลานหรือเป็นโคตรเง่าก็ตามมันไม่ได้มารับรู้นะ
อืม อื
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องพาหลานมารับรู้ใหม่แล้วกัน
อื
ค่อยมาว่ากันไข่เหนื่อยแล้วพลังหมดเลยอ่ะ
ม
กูจะคุย แทบใจ
เดี๋ยวค่อยมาคุยใหม่
ไม่ได้อะไรเลย นะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เรา
ไปไซปรัสได้ใช่ไหมคะ
คนต่อไป
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ครับ
แม่จุฑาทิพย์ค่ะ
เพราะมันคนละเรื่องกันนะ
โอเคค่ะ
ครับ ว่า เหนื่อยเลย